โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟีฟายนะฮะ ก็ ส่วนของตัวดาบเนี่ยก็ยังไม่มานะครับมาแค่ ตัวซาสึเกะนะ ส่วนดาบมันน่าจะมาเป็นตู้แยกนะครับดาบ แล้วก็เพิ่งเปิดเลยนะครับเพิ่งเปิดแล้วก็เข้าเกมมาเลยนะ ซึ่งที่จริง ผมอยากให้ดาบมันมาอยู่คู่วางแทนปืนนะแต่ว่าปืนผมไม่ค่อยชอบ มันกาก <laughs> มัน แม่งดูไม่เท่เลยนะ <laughs> โอเคนะก็ เดี๋ยวเรากด เลยแล้วกันนะฟรีหนึ่งครั้ง ก็คือต้องเก็บทั้งหมด259อัน 259โอเค ก็ตอนนี้มีทั้งหมด 1,900 นะครับก็ เปิด โอเค ต้องเปิดประมาณกี่ครั้ง ประมาณ2ครั้ง ขอให้มันแล้วกันนะครับขอให้มันถึงแล้วกันเปิด เปิด เปิด ขอลงตรงนี้ได้ไหม100อะนะครับ ผมขอได้ไหมอะ GM ไม่ ให้หน่อยให้หน่อย เปิด เป็นของปืนมานะทุกคน ปืนมาแน่นอนนะ โอเค มากดต่อครับเปิด โอเคได้ โหเหลือ50ลองกดหนึ่งอัน แล้วเราก็จะใส่ ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็กด ทีหนึ่ง ธรรมดาทีหนึ่ง เป็นไงโอเคนะ แล้วก็ จะไปกดอีกรอบหนึ่ง ก็กด150 เชี่ย เอาเรื่องนะทุกคน ไม่ได้นะ ไม่ง่ายเลยผมบอกเลย ไม่ง่าย เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ปะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรแวบๆวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆอะทุกคน คอลเลกชันกล่องเหรอ โอ้มันเป็นอันนี้เหรอ ไม่ใช่เกะใช่ไหม โอ้ยผมก็นึกว่าเกะเฮ้ย ผมก็นึกว่าไอ้เกะมันตอนแรกอะ โอเค ตอนนี้ 1,900 เพชรยังไม่พอนะทุกคน นี่ไง เจ็บจี๊ดเลย สุดจริง โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตไปดูที่กิจกรรมนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ เราจะเติมเพชรเพิ่มนะ กิจกรรมนะครับ เติมปุ๊บรับปั๊บ ชุด เตรียมเซอร์ไพรส์ มันน่าจะมีกิจกรรมเติมแล้วก็ จะได้เพชรนะแต่นี้ไม่มี เอาง่ายๆแบบ กิจกรรมโบนัสอะไรเงี้ยนะทุกคน นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นของฟรีนะ นี่เข้ามารับกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาเพชรมาเพิ่มก่อนนะครับรอสักครู่นะทุกคนนะ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย เวลา 4:17 นะครับ เดี๋ยว มาดูนะครับว่า เพชรจะเข้า ตอนไหนนะครับผม ไม่นึกเลยว่าจะต้อง ใส่เพิ่มนะครับ โอเคเข้าแล้วนะ ไม่ถึง1 นาทีเลย ในเมื่อเข้าแล้วก็ใส่ ขาดอีก เท่าไหร่วะ40เหรอ ขาด40เพชร เท่าไหร่วะ โอ้ขาด ขอให้ไม่ถึง150 1 2 โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้ทั้งหมด259อันแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ โคตรตึง โคตรแรง โคตรเวอร์ นี่ดูดิดูดิดูดิมันแบบสแวปไปสแวปมานะทุกคนนะ จะสวมใส่หมวกเลยนะ แม่งตอนแรกอะผมนึกว่าไอ้เกมมานะ โอ้ยโคตรตึงอ่ะ ผมขออนุญาตปรับ ไม่ต้องแสดงหน้าล็อบบี้นะ โอเค ปรับไม่ต้องแสดงนะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่แล้วดาบมันต้องเป็นดาบ ไหนว่า มีดของมันยังไม่มาเนี่ย เราจะเอาอาวุธ นี่ผมก็มีเห็นปะ ดูคาตานะผมตะก่อนเป็นไง ซาสึเกะดาบมืดนะทุกคนเอ้ย ของจริงปะ ของจริง ไม่ได้มาเล่นๆอยู่แล้ว ก็ตอนแรกมี 1,900 นะ 1,900 ลบ 1,900 บวกประมาณเท่าไหร่วะ นะให้ทุกคนบวกกันเองแล้วแหละ มันก็หมดประมาณ 2,000 ประมาณนั้นแล้วกัน 2,000 กว่า ประมาณ 2,000 ไม่เกิน 2,500 หรอกผมว่านะ ไม่เกิน 2,500 หรอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู 4v4 สักแมตช์แล้วกันนะ มาดูว่า จะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน ซาสึเกะของเรานะครับ โอเค ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ดีกว่านะครับ ไว้เจอกัน ซาสึเกะ ไปแล้ว